ร่วมสนับสนุนความไม่ธรรมดาโดย SCB SME สิงห์คอร์ปอเรชั่น เวโรนาไพรเวทวิลล่าหัวหิน สถาบันความงามเมโกะคลินิก
มาถึงช่วงที่ 2 ของรายการไม่ธรรมดาครับแหมน้องเป๊กได้โม้เอาไว้ว่าจะพาเราไปกินอาหารจากฝีมือของเชฟมิชลินสตาร์ที่เมืองไทย
ก็เห็นว่าเที่ยวกัน
อ๋อ
มันยังไง
เยอะแยะแล้ว
ครับ
มันก็ต้องกินกันบ้าง เมื่อให้คนดูเนี่ยคุณผู้ชมเห็นแล้วแบบโอ้น้ำลายสอแล้วก็กินแบบหนักกันตอนกลางคืน
โอ้
ตอน 4 ทุ่มครึ่งเลยนะ
เนี้ย
4 ทุ่มครึ่งเนี่ยนะผมว่าคุณทำบาปนะ
ผมชอบมากเลย เออ
จริงๆ
แต่เราก็ทำมาหลายทีนะเรื่องกินเนี่ย
ผมก็ทำมาเยอะ นี่มาจากเชฟระดับมิชลินสตาร์
ครับ
เป็นเซเลบริตี้เชฟนี่คือเชฟระดับโลกเลย
เออ
เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าเรื่องนั้นขอถามนิดหนึ่งว่ามิชลินสตาร์นี่มันสำคัญมากมายไหมคุณก้องเกี่ยวกับเรื่องของอาหารเนี่ย
ในระดับโลกเนี่ยเชฟระดับมิชลินเนี่ยมีแค่ไม่กี่ร้อยคนเท่านั้นนะครับเขาให้รางวัลแบบระดับโลกการันตีเลยว่าแต่ละประเทศก็จะมีทีมมิชลินออกไป
อ่า
research ว่าจริงๆแล้วนับแสนแสนล้านที่เขาไป research มาเนี่ยแต่ละปีมีแค่หลักสิบหลักร้อยนะที่ได้และ
ที่ได้เพิ่มเข้ามา
ที่โอ้ที่เขา revise กันทุกปี creativity ในการเลือก ingredient ที่เอามาใส่แล้วก็ความสร้างสรรค์ที่เอามาใส่ต่อว่าเป็นยังไงเพราะฉะนั้นคือคนที่เป็น
อ่า อ่า
celebrity chef ที่เป็นระดับมิชลินสตาร์เนี่ยน้อยคนมากๆ
ผมก็เลยพาไปที่ St. Regis แห่งนี้ฮะนี่ไปดูเลยครับ
ครับ
พี่เจี๊ยบครับ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
น้องเป๊กยินดีต้อนรับสู่โรงแรม St. Regis กรุงเทพค่ะ
ขอบคุณมากครับ นี่คือพี่เจี๊ยบสุดสวยครับที่เป็นผู้ดูแลที่ St. Regis แห่งนี้นะครับผมซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น
ค่ะ
12 วิวสวยมากเลยครับพี่เจี๊ยบ
ค่ะ ตอนนี้นะคะที่ชั้น 12 ของเราเนี่ยก็มีร้านอาหารหลากหลายมาก และไฮไลท์เด่นห้องอาหารที่เราแนะนำวันนี้ก็คือห้องอาหารวิวค่ะ
ครับ
เขานำเสนออาหารนานาชาตินะคะ แล้วก็จะมีแนะนำเรื่องของ ingredient หรือส่วนผสมของอาหารไทยด้วย แต่สิ่งที่พิเศษสุดที่เรามากันในวันนี้ก็คือว่าทางโรงแรมเนี่ยขอแนะนำมิชลินสตาร์เชฟค่ะ ระดับ 2 ดาว มาจากฝรั่งเศส คือชื่อว่าเชฟบรูโนโอเกอร์เขาเนี่ยมีประสบการณ์มากในเรื่องของการทำอาหารให้กับบุคคลที่มีชื่อเสียง แล้วก็ร้านอาหารเขาก็ค่อนข้างโด่งดังมาก
ตอนนี้ผมก็พร้อมแล้วนะครับสำหรับที่จะเปิดประสบการณ์ใหม่ ให้ลิ้นผมเนี่ยได้ลองรสชาติจากเชฟระดับมิชลินสตาร์2ดาวด้วยกัน
ค่ะ
เอาละครับ ตอนนี้ตื่นเต้นมากนะครับ เพราะว่าผมกำลังอยู่กับเชฟมิชลินสตาร์นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
Nice to meet you.
Nice to meet you.
<laughs> I'm glad to meet you. When you start cooking and become to be a chef?
I started learning school in Brittany, in north of Brittany. And after I used to work for Georges Blanc, it's a three Michelin star restaurant in Burgundy. And I was in Bangkok also
Yeah.
from 90 to June 93,
Really? Oh.
3.5 years in Bangkok. Back to France, go to Cannes for 14 years as a chef of the Majestic Hotel in La Croisette. And I opened my restaurant 5 years ago.
Can you tell me about your award?
I opened my restaurant in May 2010, and I get straight to Michelin star in February 2011. So it was very, very important for me because when you get 2 star, you are international. Everybody can come from around the world, to eat in your restaurant, especially in a city like Cannes, because we have a lot of people from abroad.
And what the highlight menu that you serving here?
So I try to do a recipe I use now in my restaurant because it's very important for me to do nearly the same what we do in our restaurant. It's not so easy because we cannot get every produce, but for the oyster, we use the Gillardeau oyster. It's the best oyster in France. We bring it here.
I serve from France.
Yes, they're all from France, the oyster. And I do the sauce with the wine. The wine is from Arbois, it's a Savagnin wine. After I do the sea bass, I do in my restaurant just to remember Thailand. So for me, I don't want to put in my restaurant inspiration of Japanese or Asian food, but especially Thailand for me, because I live here. I used to live here before, so it's important for me. It's a part of my life. And for the dessert, I do the Traumad. Traumad is from when I used to be born in Brittany, northwest of France. Traumad is a cake. We cook the cake with half salted butter. So we had inside some strawberry and a creme brulee on top. It's really the dish I like to eat, because if I serve the dish, it's because I like to eat them also.
เขาบอกเจ๋งที่สุดคืออะไรพวกซอสพวกมูสพวกเนี้ยความรู้สึกมันชุ่มฉ่ำมันละมุนยังไงบ้างไหม
ตรงเนี้ย มันเชิดชูไอ้ scallop ให้มันลงตัวคือถ้าเรากิน scallop เดียวบางทีมันก็อาจจะแห้งๆคาวๆกินที่ไหนก็ได้ แต่ผมว่าที่ไอ้ซอสที่มันเชิดชูกันมันทำให้ความลงตัวมันเกิดขึ้นนะฮะ
มันกลมกล่อม
ครับ
มันกลมกล่อมมากขึ้น
รสมันผสมผสานแล้วมันช่วยกันชูขึ้นมาให้มันอร่อยขึ้น
คือผมว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เชฟเขาเอามาให้เรากินเนี่ยเขาต้องคิดค้นมานานมากๆแล้วนะ
เออ
มาเมนูต่อไป
เมนูต่อไปที่เห็นเมนูนี้คือ
ครับผม
sea bass fillet Tartar of Gambas à la Marinière and Lemongrass ฉะนั้นเห็นว่ามันดูตะไคร้คืออะไรเป็นพืชผักสวนครัวของไทย
อ่า
อ่าสมุนไพร
อ่า
แล้วก็มีแบบปลากระพงด้วย
ไทย
อ่า
ฉะนั้นคือเป็นเมนูที่เขาทำเหมือนเพื่อให้นึกถึงความเป็นไทย เขา
อ๋อ
อืม
เคยทำงานที่ไทยมาก่อนเขาก็เลยเนี่ยมีข้าวต่างๆเป็นส่วนผสม แล้วก็เอาเป็นปลากระพงมาลงมาให้เป็นซอสมีความเป็นไทยอยู่
อ๋อ อ๋อเหมือน inspiration เขาคิดถึงวันที่เขาอยู่ที่เมืองไทย
ใช่ครับผมนี่เป็นเมนูนานาชาติจานเดียวที่อยู่ในร้านนี้ให้เป็นความเป็นไทยส่วนอันนี้นะครับที่เห็นนะก็คือ
อ๋ อ
ครับ
Wild Hog Cook 24 hours mashed potato and truffles นะชัดๆก็คือเนื้อลูกวัว อันนี้เขาบอกเป็นจานโปรดของเชฟด้วย
อ่า
จานนี้หมักปรุงประมาณ
ครับ
24 ชั่วโมง
โอ้โห
อบในความร้อน
โห
90 องศาฮะ
โอ้โห
แล้วก็มีเห็ดทรัฟเฟิลด้วยกินไปแล้วกรุบกรุบนี่คือ Celebrity Chef ของจริงที่เราได้ไปใกล้ชิดมาสมแล้วที่เขาเป็นแบบซูเปอร์สตาร์จริง
แล้วนี่อะไรเนี่ยบรรยากาศโรงแรมเนี่ยอะไรเนี่ย
บรรยากาศของโรงแรมด้วย
อันนี้ก็บรรยากาศโรงแรมที่เป็นที่
พาไปดู
นัดสังสรรค์แห่งใหม่ใจกลางเมืองมาลง
ครับผม
BTS ราชดำริแล้วก็มาแบบ afternoon tea กันได้
อ่
อ๋
จะประ
า
อ
ชุมงานคุยงานก็มาที่นี่ในโซนใหม่นี้ครับชื่อว่า
อ่า
The Lounge ครับผม
อ่าฮะ
The Lounge
นี่ สวัสดีครับคุณธง
สวัสดีครับคุณเป๊ก
ครับผมคุณธงก็คือคนที่ดูแลตรงโซน The Lounge แห่งนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ผมขอ ถามถึงความไม่ธรรมดาหน่อย ของโซน The Lounge ตรงนี้ครับ
โซน The Lounge แห่งนี้นะครับเป็นสถานที่ที่เพิ่งเกิดใหม่ของโรงแรม The St. Regis กรุงเทพแล้วก็เปิดบริการสำหรับให้บริการอาหารเช้านะครับตอนช่วงกลางวันก็จะมี afternoon tea
โอ้โห พูดไปแล้วผมก็อยากชิมขึ้นมาเอาความพิเศษแล้วกันได้ข่าวว่ามีชาพวกชารสพิเศษที่มันมีตำนานอะไรของมันด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ ก็คือในช่วงเราจะ create กันนะครับโดย tea signature คือคุณ manager ที่เป็นคุณดานาร่า
ครับ
กับบาร์เทนเดอร์ที่นี่ครับช่วยกันคิดค้นเป็น red tea นะครับผสมกับตัว fresh passion fruit
คือผมได้ไปลองมาแล้วมันไม่ธรรมดาก็เลยจะอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ลองกันบ้าง
โอ้โห
อ๋ออย่าบอกว่าเอามา
วันนี้ก็เลยมาจัดถึงนี่
เออ
เอามา
จัด
เอามาให้ลองด้วย
ด้วยเหรอ
เอา
มา
เอามาเลยสิเอามาเลยสิเอามาเลยสิ
External Summer Tea นี่
นี่มาแล
อ่
นี่ครับ
โอ้โห
้ว
ผม
า
น้องเป๊กนี่ผมรักน้องเป๊กตรงเนี้ยคือไปไหนมานี่เอาอะไรมาฝากตลอดเลยนะครับเนี่ย
โอ้โห
ลองดมดูก่อน
ของดี
External Summer Tea เป็นไง
ดมดม
เออ
รู้สึกว่านี่คือช่วงหน้าร้อน ผมก็เลยอยากจะให้รู้สึกว่าสดชื่นในหน้าร้อนเอ๊ะยังไม่เคลิ้มครับยังไม่เคลิ้มฮะ
โอ้สดชื่นเลยอะกลิ่นแบบ
มันมีกลิ่นของผลไม้นะแต่พอดื่มเข้าไปมันไม่มีรสชาติผลไม้นะ
ถูกต้องผลไม้แถบร้อน
เออ
เราอยู่ในธรรมเนียมปฏิบัติ
นี่
ของเซนต์รีจิส
ของเซนต์รีจิส
อ๋อ
น่า
เป็นประเพณีปฏิบัติของเซนต์รีจิสเขามันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ 504
แล้วนี่อะไรครับคุณเป๊กครับ
นี่ afternoon tea แล้วก็นี่เสิร์ฟด้วยกรงนกไงครับผม
เฮ้ย กรงนก
อ๋อด้วยธรรมเนียมปฏิบัติเนี่ยกินชาด้วยแล้วก็ต้องกินขนม
ข้างบนนะครับก็จะเป็นชั้น 1 ชั้นแรกนะครับก็เป็นสโคนนะ
อ้าวไหนคุณ
ชั้นสองชั้นสอง
ครับ นี่ชั้น 2 นะครับก็จะมีเป็นต้มยำกุ้งนี่เป็นแบบเป็น
ไหน
roast beef
ไหน
นี่เหรอ
เออ
แล้วก็มีทูน่าทาท่าอยู่ด้าน
นะท่า
หลังด้านในนี่ของหวานชั้นล่างสุดเลยครับอันนี้จุดขายของเขาเหมือนกันคือเป็น
เออ ฮะ อ๋อ
ขอ
ชีสเค้กนิวยอร์กอันนี้ของขึ้นชื่อเขา
เอาไหน
นี่เหมือนสวย
ที่เป็นโอริโอ
นี่สวยๆเหมือนกับที่ไปกินที่นั่นเลยใช่ไหมฮะ
ไอ้นั่นแหละ
ใช่เลยครับนี่
อ๋อโหนี่
ฮะ
พี่บุริจัดมาการองสีชมพูไป
มากระลองสีชมพูฮะ
นี่จานชามนี่ดูว่าดูแล้วไฮโซเป็นผู้ดีเลยนะครับเนี่ยว่า
สอดไส้สดชื่น มาการองสตรอเบอรี่เป็นไงครับรสชาติ
อร่อยมากเลย
เหมือนเคี้ยวสตรอเบอรี่
ของเป๊กอะตบมือให้ก่อนแล้วกันว่าไม่ธรรมดาจริง
อืม
นะ ต้องหน้าตาใครพูดไปเดี๋ยวนี้กินรอก่อน
เฮ้ยช่วงหน้าตาลีไปเตรียมตัวแล้วกัน
เอาตอนนี้ เตรียมตัวแล้วกันพวกเรากินรอช่วงหน้ากลับมาเจอ
พวกเราเอาอันไหน
เดี๋ยวค่อยว่ากันกินก่อน
อะไร
ว่ากันนะ
ช่วงหน้าคุณผู้ชมครับกลับมาเจอเรื่องราวความไม่ธรรมดาของคุณภูริฮะ
ไม่ธรรมดาแน่นอนครับ
ครับ
ไม่ธรรมดาครับ
ขนจักรยานขึ้นเครื่องบินไป
บ้าบ้าบ้า
ปั่นจักรยานกันออกไปตอนเช้าขึ้นไปบนยอดเขานั่งดูวิว
ทัสกานีเนี่ยเป็น1ใน50สถานที่ที่นักปั่นจักรยานต้องไป
นี่
ของโลกของโลกของโลก
ไง โลก
ไม่ธรรมดา